ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ รุ่นพี่ผี อิกาโรเผย 2 ไอดอลลูกหนังในวัยเด็ก โดยดาวยิงไนจีเรียคนนี้นะฮะเผย 2 ต้นแบบในวัยเด็กของเขา ซึ่งทั้งคู่ล้วนเป็นผู้เล่นเก่าของปีศาจแดง โดยโอเดียน อิกาโรนะฮะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เผยว่าแอนดี้โคกับเดอะไวท์ยอร์กคือไอดอลลูกหนังของเขาในวัยเด็ก โดยดาวยิงไนจีเรียคนนี้ย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงในเดือนมกราคมที่ผ่านมา พร้อมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อซัดไปแล้ว 4 ประตูจากการลงเล่นตัวจริงทั้งหมด 3 เกม นั่นทำให้มีกระแสข่าวมาว่าทีมของนารุอมโอเล่กันโซชา พร้อมซื้อขาดนักเตะ ซึ่งเซี่ยงไฮ้ส่วนหัวตั้งค่าหัวไว้ที่ 15 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าผมโตขึ้นมาจากการดูแอนดี้โคและก็เดอะไวท์ยอร์กพวกเขาเคยอยู่กับยูไนเต็ดและยิงประตูได้มากมาย พวกเขาแข็งแกร่งและก็ยิงได้เยอะมากเลยนะ ผมนั้นพยายามดูทุกเกมของยูไนเต็ดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมยังจำมันได้ดี เมื่อคุณพูดอะไรแบบนั้น อยากเล่นอยู่กับยูไนเต็ดตอนเด็ก ผู้คนจะบอกว่านายบ้าหรือเปล่า เพราะตอนนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร สิ่งแรกก็คือคุณต้องออกไปเล่นในต่างประเทศ แม้ว่าจะเป็นทีมเล็กๆก็ตาม แต่อย่าเพิ่งพูดถึงยูไนเต็ดเด็ดขาดนะฮะ แต่ผมก็สนับสนุนทีมมาโดยตลอด ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ แม้แต่ตอนที่ผมเล่นในพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ด ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นณตรงนี้ นี่ก็เป็นคำพูดของทางโอเดียน อิกาโรนะฮะว่าเขานั้นมีไอดอลนะฮะและไอดอลนำพาเขามาอยู่จุดนี้นั่นเองครับถือว่าสุดยอดจริงนะฮะเป็นบุคคลหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้มาตอนช่วงอายุ 20 ต้นๆนะฮะมาช่วงนี้แทบจะแขวนสตั๊ดแล้วก็เป็นได้นะครับแต่ว่าก็ทำเต็มที่เมื่อมีโอกาสได้ลงสนามครับไม่ว่าจะกับทีมไหนก็ตามนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในอนาคตเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องเขาดูก็แล้วกันครับโอเดียน อิกาโรผู้นี้นี่เอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มัตโซราเผยเสนองูซื้อโดแต่โดนปฏิเสธ ซันโดร มัตโซรานะฮะตำนานสโมสรอินเตอร์มิลานเคยเสนอให้ทีมซื้อคริสเตียโน โรนัลโดตั้งแต่สมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ดันโดนปฏิเสธไป โดยตำนานนักเตะทีมงูใหญ่ที่เคยนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการการสโมสรของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะฮะชื่นชอบสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสคนนี้เป็นอย่างมากซึ่งเจ้าตัวเผยมาว่าเสนอกับฝ่ายบริหารให้ซื้อโรนัลโดนั้นมาร่วมทีมตั้งแต่ตอนอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลับโดนปฏิเสธพร้อมเหตุผลที่ว่าไม่คุ้มค่าเงิน โดยเขาได้บอกว่าผมต้องการนำเขาเข้ามาร่วมทีมอินเตอร์มิลานสมัยที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ที่เขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดมาเซโลล่านะฮะได้กล่าวผ่านทวิตเตอร์นะผมโดยในตอนนั้นค่าตัวของเขายังไม่ได้แพงมากนักผมเสนอชื่อให้กับทีมบริหารของเนรัสซูรี่แต่ผมไม่ได้รับคำตอบและหนึ่งในนั้นก็บอกเขาว่าไม่มีค่าพอกับเงินที่จะจ่ายไป และแล้วเมื่อหลังจากนั้นโรนัลโดก็ย้ายไปที่เรอัลมาดริดด้วยค่าตัวแพงที่สุดในโลกก่อนจะยิงประตูถล่มทลายและในปัจจุบันแม้จะอายุ 35 ปีแล้วแต่ก็ยังสอยตาข่ายอย่างต่อเนื่องเป็นว่าเล่นกับให้กับจูเวนตุสคู่แข่งพรีเมียร์ลีกของอินเตอร์มิลานนั่นเองครับนะฮะเป็นว่าก็เป็นการพูดถึงเรื่องอดีตเก่าๆนะผมที่เขาคิดว่าจะต้องซื้อโรนัลโดมาตั้งแต่ตอนที่สมัยอยู่กับแมนยูนะฮะแต่ว่าก็ดันไม่ซื้อนะฮะเพราะว่าบอร์ดบริหารบอกว่าไม่คุ้มกับเงินที่เสียไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อสเปนเผยปืนผีเตรียมเปิดศึกแย่งตัวอุมติตี้หลังจบฤดูกาลนี้ เอาแล้วยังไงนะผมสปอร์ตสื่อสเปนนะครับรายงานมาว่าอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองผู้ดีต่างกำลังตัดสินใจมาว่าจะยื่นข้อเสนอทาบทามซามูเอลอุมติตี้กองหลังบาร์เซโลนาไปร่วมทีมหลังจากบาร์ซ่าแสดงท่าทีมาว่าพร้อมขายอุมติตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งวัย 26 ปีคนนี้ย้ายจากลียงนะฮะ สู่คัมป์นูเมื่อปี 2015 แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนัก โดยฤดูกาลที่แล้วตัวเขาก็นำประสบปัญหาบาดเจ็บนะผมและก็โชคร้ายและก็พลาดโอกาสการย้ายทีมอีกต่างหากโดยมิเกลอาร์เตต้ากุนซือใหญ่นะครับผมหวังนะฮะเสริมแนวรับให้แข็งแกร่งขึ้นคาดว่าจะใช้อุมิตี้คนนี้จับคู่กับวินเรียนซาริบาที่ย้ายมาหลังจบฤดูกาลนี้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมองหาเซนเตอร์ฝั่งซ้ายตัวหลักสักคนหนึ่งพอดิบพอดีเลยนะฮะเป็นว่างานนี้ต้องเปิดศึกแย่งอุมิตี้กันแล้วครับว่าใครจะได้คนนี้ไปนะฮะต้องรอรุ้นกันต่อไปนะครับแต่เจ็บแบบนี้เจ็บบ่อยๆนะครับก็ไม่ต่างกับปอลป๊อกบานะฮะหรือว่าซันเชสเอามาก็เสียค่าตัวแพงแล้วก็เล่นไม่เต็มที่นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรในอนาคต เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าอ่ะจูเวนตุสต่อสัญญารั้งโรนัลโดค้าแข้งจนถึงอายุย่างหลักสี่ โดยนะครับผมตุ๊โต้สปอร์ตรายงานมาว่ามาลายจูเวนตุสทีมดังแห่งศึกฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับคริสเตียโนโรนัลโดนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมออกไปอีก 2 ปีหรือปี 2024 ซึ่งหมายความว่าโรนัลโดนั้นจะค้าแข้งในอิตาลีถึงอายุ 39 ปีกันเลยทีเดียว โดยดีดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดนะฮะมีสัญญากับจูเวนตุสถึงปีมิถุนายน 2022 แต่จากผลงานที่ยกระดับยูเวนตุสที่แข็งแกร่งอยู่แล้วให้แกร่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมทำให้บอร์ดบริหารจูเวนตุสเตรียมจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโรนัลโดต่อไปอีก 2 ปีหรือถึงปี 2024 โดยทางโรนัลโดวัย 35 ปีคนนี้รับค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับปัจจุบันอยู่ที่ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งดาวเตะชาวโปรตุเกสคนนี้ก็ตอบแทนต้นสังกัดด้วยการยิงไปทั้งหมด 25 ประตู จากการลงเตะทั้งหมด 32 นัดในฤดูกาลนี้เป็นการยิงในเซเรียอา 21 ประตูนะฮะใน 22 นัดนั่นเองครับ เรียกได้ว่าพี่โด้ของเรานะครับผมยิง 1 ลูกต่อ 1 นัดนั่นเองนะฮะ ขณะเดียวกันจูเวนตุสยังเตรียมจะเสริมทัพในฤดูกาลหน้าโดยเล็งแฮร์รี่เคนจากสเปอร์และกาเบรียลเซซุสจากแมนซิตี้รวมทั้งมาโรอิกาดีจากเปเอเชและติโมแวนเนอร์ของเรดบูลไซซิกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับโรนัลโดนะฮะในการคว้าแชมป์รายการต่างๆในอนาคต นะฮะเป็นว่างานนี้นะผมเรียกเทพกลับมาอยู่ที่เทพจริงๆนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจูเวนตุสจะกลับมาคืนความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป็อกบาชวนแฟนบอลบริจาคเงินช่วยยูนิเซฟต้านโควิด-19 โดยพอป็อกบาเชิญชวนแฟนบอลร่วมบริจาคเงินนะครับช่วยเหลือยูนิเซฟเพื่อนำไปซื้อเครื่องมือและก็หน้ากากอนามัย โดยวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดครบรอบ 27 ปีของปอล ป็อกบากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีนี้เจ้าตัวออกมาโพสต์เชิญชวนแฟนบอลช่วยกันบริจาคเงินให้กับยูนิเซฟเป็นจำนวนเงินกว่าประมาณ 27,000 ปอนด์หรือราว 1 ล้านบาทเพื่อให้ยูนิเซฟนำเงินไปช่วยเหลือเด็กๆรวมถึงซื้อหน้ากากอนามัยถุงมืออนามัยและแว่นตาสำหรับแพทย์นะฮะสู้กับโควิด -19 ซึ่งถ้าหากมีคนบริจาคเข้ามาตามเป้าหมายป็อกบาจะบริจาคเงินส่วนตัวเพิ่มอีก 2 เท่าอีกด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสบริจาคเงินช่วยเหลือองค์กรนี้นะฮะ โดยเมื่อวันเกิดครบรอบ 25 ปีก็ระดมทุนบริจาคให้กับองค์กรการช่วยเหลือเด็กสากล โดยช่วยเหลือเด็กแอฟริกานะฮะ ก็สมัยค้าแข้งอยู่กับจูเวนตุสก็เคยบริจาคเงินให้กับสภากาชาดสากลอีกด้วย ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีการสั่งปิดสนามซ้อมแคริงตันของสโมสรเหมือนกับอาร์เซนอลและก็เอฟเวอร์ตันที่งดใช้สนามซ้อมของพวกเขาเป็นการชั่วคราวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยทางสโมสรจะเพิ่มมาตรการการป้องกันที่เข้มงวดด้วยการตรวจนักเตะที่เข้ามาฝึกซ้อมวันละ2รอบเลยนะฮะ ด้วยการวัดอุณหภูมินักเตะตอนพักครึ่งและก็ตอนเดินทางกลับเพื่อให้แน่ใจมาว่าจะไม่มีใครสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมไปถึงได้ระมัดระวังในการเข้าถึงพื้นที่ของทีมในสนามซ้อมโดยจะมีแค่สตาฟชุดใหญ่คนสำคัญเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้อยู่อย่างใกล้ชิดกับนักเตะและทุกอย่างจะดำเนินต่อไปตามปกติหลังจากนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้เฝ้าระวังการระบาดของไวรัสโควิด -19 ตัวนี้มาตั้งแต่เกมยูโรปาลีกที่บุกเอาชนะรินในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั่นเองนะฮะนะผมเป็นว่างานนี้นะผมป๊อกบ้านนะฮะก็กลบเกลื่อนกระแสนะฮะโดยการเป็นผู้ดีนะครับผมบริจาคเงินนะครับช่วยเหลือคนที่ต้องการเงินนะฮะในตอนนี้ในการสู้กับไวรัสโควิด -19 นั่นเองครับก็ถือว่ามาในคราบนักบุญนะฮะแปลกประหลาดเหมือนกันครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าความเป็นใจบุญของเขานี้จะสามารถช่วยรั้งเขาไว้อยู่กับทีมได้หรือไม่นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่างอื่นดีหมดตำนานปีศาจแดงแนะเฟร็ดต้องถล่มประตูเพื่อเป็นยอดมิดฟิลด์ให้จงได้ โดยเอเวนฮากริฟอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวถึงเฟร็ดเลยนะฮะกองกลางบราซิเลียนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในระยะหลังนี้โดยเชื่อว่าสตาร์รายนี้เป็นนักเตะที่ครบเครื่องแต่หากพัฒนาการยิงประตูให้มากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบก็เป็นได้ โดยเขาเป็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วแต่ถ้าสามารถเพิ่มจำนวนประตูให้มากยิ่งขึ้นมันจะช่วยเขากลายเป็นมิดฟิลด์ที่สุด perfect คนหนึ่งเลยทีเดียว เขาครองบอลได้ดีมากๆเลยนะและยังเล่นได้อย่างดุดันยามที่ไม่มีบอลผมคิดว่าเป็นเพราะว่าสโมสรจ่ายเงินค่าตัวของเขาไปตั้ง50ล้านปอนด์และยังเป็นนักเตะบราซิเลียนมันเลยทำให้แฟนบอลต่างคิดว่าเขาจะเข้ามาเป็น playmaker หมายเลข10แต่มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะสิเขาไม่ใช่คนยิงประตูได้ดีและไม่ได้สร้างสรรค์เกมได้เก่งทักเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว ฮากิฟนะครับได้กล่าวปิดท้ายนะฮะซึ่งการที่เฟร็ดนะครับผมมาถึงจุดๆนี้ได้นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไปหนักพอสมควรเหมือนกันนะฮะและเขาก็พัฒนาการเล่นขึ้นมานะผมให้เก่งยิ่งขึ้นและยิ่งได้บรูโน่เฟอร์นันเดสคนนี้เข้ามาช่วยนะครับยกระดับทีมให้ดียิ่งขึ้นตัวเขาก็เหมือนเป็นดาวจรัสแสงนะฮะเริ่มเปล่งแสงออกมาเรื่อยๆเช่นกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าซาโซชานั้นจะจัดทัพอย่างไรกันต่อไปในนัดที่จะถึงนี้ต้องรอรุ้นกันนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ